สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำทำสถิติสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่องที่ระดับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ นับเป็นการปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องกว่า หนึ่งร้อย เหรียญภายในเพียงเวลา หนึ่ง สัปดาห์ หลังจากที่พุ่งขึ้นเหนือแนวต้านสำคัญที่ สองพันแปดร้อย เหรียญได้ การปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องของราคาทองคำในครั้งนี้ได้รับแรงหนุนจากปัจจัยหลายประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความกังวลเกี่ยวกับสงครามการค้า โดยล่าสุดมีการตอบโต้ขึ้นภาษีสหรัฐ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงเป็นปัจจัยกดดันเศรษฐกิจโลกและกระตุ้นให้นักลงทุนมองหาทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย นอกจากนี้การอ่อนค่าของค่าเงินบาทสหรัฐก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่หนุนราคาทองคำ โดยดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐได้ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้หลุดแนวรับที่ หนึ่งร้อยแปด จุด ลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปดเจ็ด จุด หลังตัวเลขการจ้างงานที่เปิดรับสมัครเมื่อคืนที่ผ่านมาต่ำกว่าที่คาดการณ์ โดยคืนนี้จะยังจับตามองตัวเลข เอ ดี พี Non-Farm และ ไอ เอส เอ็ม Service พี เอ็ม ไอ ที่คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มสูงขึ้น ขณะที่กองทุนทองคำ เอส ซี อาร์ วันก่อนหน้าขายออก สองจุดห้าแปด ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ แปดร้อยหกสิบสามจุดศูนย์ห้า ตัน ภาพรวมเดือนกุมภาพันธ์ขายสุทธิ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ตัน ขณะที่ปีนี้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึงปัจจุบันขายสุทธิ เก้าจุดสี่เจ็ด ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ในเชิงเทคนิคราคาทองคำยังคงทำสถิติสูงใหม่อย่างต่อเนื่อง สะท้อนถึงแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่ง อย่างไรก็ตามนักลงทุนควรระมัดระวังการลงทุน เนื่องจากราคาทองคำมีการปรับขึ้นตัวอย่างรวดเร็ว แนะนำให้ทยอยขายทำกำไรเป็นช่วงๆ และรอจังหวะซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวลง โดยวันนี้มีแนวรับระยะสั้นที่ สองพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ สี่หมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำ ยังคงแนะนำให้ซื้อสะสมเมื่อราคาอ่อนตัว สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สองพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สองพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ